แจกพิกัดร้านหม่าล่าตักเองแถวสะพานควายราคาขีดละ
ราคา
สามสิบเก้า บาทเครื่องแน่นตู้ทั้งลูกชิ้น
เครื่อง
หมู เนื้อแล้วก็ซีฟู้ดนี่เลยร้าน
นี่
SoupSoup สุกี้ตักเองเห็นร้านเขาสวยบรรยากาศดีแบบเนี้ยหม่าล่าเขาแค่ขีดละ
เห็น
สามสิบเก้า บาทเองนะทุกคนแล้วของมีให้ตักมีให้เลือกเยอะมากเต้าหู้กับลูกชิ้นก็มีเยอะจนเลือกไม่ถูกแล้วอ่ะก็มีทั้งหมูหมักแล้วก็หมูสไลด์ชอบเลยคือซีฟู้ดจัดเต็มมากกุ้ง
เร็ว แค่ หมู ที่ ทาง
หอยแมลงภู่ปลากระพง แล้วก็ปลาหมึกตัวโตๆแบบนี้ ส่วนใครที่ชอบทานเนื้อเนี่ยเขามีทั้งเนื้อใบพาย ribeye เสือร้องไห้ถาดละแค่
ถาด
ห้าสิบ บาทส่วนหมูสไลด์แบบพรีเมียมเนี่ยก็ถาดละแค่
ส่วน
สี่สิบ บาทเท่านั้นนะของที่ร้านเขาเยอะตักเพลินสุดๆที่สำคัญเลยคือน้ำจิ้มฟรีตักได้เองปรุงได้เองตามใจชอบหม่าล่าผัดแห้งที่ร้านเขาเข้มข้นสุดๆอร่อยแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะใครชอบเผ็ดระดับไหนเลือกความเผ็ดได้เลยถ้วยนี้เป็นซุปหม่าล่าเราสั่งเผ็ดกลางมาคือรสชาติจัดจ้านกำลังดีเครื่องแน่นๆเน้นๆจิ้มน้ำจิ้มแบบเนี้ยคือที่ถูกใจคน
ของ ที่ หมา อร่อย ถ้วย เครื่อง สุด
love หม่าล่ามากถ้วยนี้เป็นซุปทงคตสึรสชาติเขาจะกลมกล่อมมีความนัวๆหอมน้ำซุปมากใครที่ไม่กินเผ็ดอ่ะแนะนำซุปนี้เลยส่วนถ้วยนี้จะเป็นซุปน้ำดำปลาแห้งแบบชาบูชาบูเลยนะหอมกลิ่นปลาแห้งนิดๆอร่อยกลมกล่อมสุดๆปิดท้ายด้วยชีสบอลกับโดนัทกุ้งที่ทอดมากรอบอร่อยมากแล้วไม่อมน้ำมันเลยอ่ะทุกคนอยากให้ร้านเขามาเปิดแถวบ้านสุดๆเขามีที่สาขาสะพานควายแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฝั่งท็อปพิกัดร้านจะอยู่เยื้องๆกับซอยประดิพัทธ์
ถ้วย รส หก ส่วน ฟิล อร่อย ปิด เร็ว อยาก เขา พิก
ยี่สิบสาม เลยทุกคนนั่งวิน
จะ
ยี่สิบ บาท หรือว่าเดินมาจาก บี ที เอส สะพานควายก็ได้นะไม่ไกลมากจะสั่งผ่าน
หรือ
food delivery ก็ได้เลย